โครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ โรงเรียนรือเสาะชนูปถัมภ์ได้จัดทีมคณะครู บุคลากร และนักเรียนสานฝันการกีฬาจิตอาสาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ ลงพื้นที่ในส่วนของโรงเรียนประถมใกล้เคียง ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมที่ผ่านมา ช่วยทำความสะอาดอาคารเรียน อาคารสำนักงาน และขนคัดแยกวัสดุสำนักงานที่เสียหายจากอุทกภัยน้ำท่วม ที่โรงเรียนบ้านบากง โรงเรียนบ้านนาโอน และโรงเรียนบ้านรือเสาะเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดการเรียนการสอนในเร็วๆนี้ โดยมีนายสุพจน์มณีรัตนโชติผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส นายอับดุลฟัตตะมะตอเห ผู้อำนวยการโรงเรียนรือเสาะชนูปถัมภ์และนายภัทรศักดิ์หนูเกิด รองผู้อำนวยการโรงเรียนรือเสาะชนูปถัมภ์ได้มาเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบ นอกจากนี้ทีมจิตอาสาดังกล่าวเข้าไปสมทบกับหน่วยงานของอำเภอรือเสาะและสภากาชาดไทย ช่วยบรรจุถุงยังชีพ ชุดทานน้ำใจช่วยผู้ประสบภัย โดยสภากาชาดไทย ณ ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมหอประชุมอำเภอรือเสาะและองค์การบริหารส่วนตำบลรือเสาะเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอรือเสาะต่อไป